โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเอามือไขว้ก่อนนะที่ 6 และออกที่ 7 และตบมือแปะจากนั้นมือขวาลงครับมือซ้ายขึ้นก้าวขาขวาไปข้างหน้าสะโพกเด้งไปข้างหน้าครับ1 2 3 4 5 5 ครั้งนะครับจากนั้นครับผมซ้ำอีกหนึ่งรอบมือไขว้6 ออก 7 ตบ 8 และเปลี่ยนครับผมจากแขนขวาเป็นแขนซ้ายก้าวซ้ายและสะโพกไปข้างหน้าเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 จากนั้นซ้ำครับผมครั้งที่ 3 อีกหนึ่งรอบไขว้6 ออก 7 ตบ 8 และฟรี 1 2 3 4 5 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองนับจังหวะเร็วขึ้นกันบ้าง Stand by ครับ 1 2 3 4 5 ไขว้6 7 ตบ 8 ลง 1 2 3 4 5 สลับ 7 8 ซ้าย 1 2 3 4 5 สุดท้าย 7 8 ฟรี 1 2 3 4 โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับฟังเพลง 1 2 3 เตรียม 5 ไขว้6 ออก 7 ตบ 8 สะโพก 1 2 3 4 3 5 6 7 ตบ 8 ซ้าย 1 2 3 4 3 5 6 7 8 4 1 2 3 4 โอเคครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงแควกแควกแควกนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อเพลงชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวหลังจากสอนเสร็จเดี๋ยวต้องไปค้นหาชื่อเพลงสักหน่อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเพลงหน้านะครับบ๊ายบาย เฮ้